คนหนึ่งรวยมาก่อนมาเล่นการเมือง อีกคนหนึ่งมาเล่นการเมืองจึงรวยหรือไงไม่ทราบ ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ แต่คนหนึ่งตรวจสอบได้ โดนยึดทรัพย์ ทีนี้ ศาลท่านเมตตา ยกฟ้อง เรื่องคดี ขายหุ้นซินคอร์ป เพราะทักษิณแกฟ้องกลับ แล้วก็ยังจะดันทุรังอีกอยู่นะ จะดันทุรัง ไปต่อ จะเอาให้ได้ จะล้มให้ได้เลยทักษิณนี่ ขนาดที่เขา ทำดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองทำดีเพื่อประเทศชาติ ไอ้คนที่มาบอกว่า เขาโกงเขาโกงเขาขายชาตินั่นน่ะ มันเป็นวาทกรรมเฉยๆ เอาขายยังไง ขายหุ้นซินคอร์ปเขาก็ขายกันมาทั่วบ้านทั่วเมือง ไม่เสีย ไม่เสียภาษี งั้นก็ไอ้สุเทพมันขายก็ต้องเสียบ้างสิ ทำไมสุเทพขายไม่เสียทำไมไม่มีหมาตัวไหนไปเห่ามันเลยอ่ะ ฮะ มันมีกฎหมายมันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526ไม่ใช่เหรอหรือยังไง ไอ้เรื่องขายหุ้น ไม่เสียภาษี ขายตลาดหุ้นไม่เสียภาษี ใครอยากขายใครอยากซื้อยังไงก็ซื้อขายกันได้ตามสบาย ไม่ต้องมีการเสียภาษี ไม่ใช่เหรอ แล้วมีทักษิณคนเดียวที่มันขายหุ้นไม่เสียภาษีแล้วผิดเนี่ย คนอื่นมันก็ต้องขายอยู่ดีมันก็ต้องขายมันก็ต้องซื้ออยู่ทำไมไม่มีใครผิดนะมีแต่ผิดมีแต่ทักษิณคนเดียวผิด หมู่บ้านละล้านก็ได้เพราะทักษิณ เสียงว่าอำเภอละหนึ่งด็อกเตอร์ ก็จะเริ่ม แต่ยังไม่ได้เริ่ม อำเภอละหนึ่งด็อกเตอร์ ตำบลหนึ่งด็อกเตอร์ หมู่บ้านหนึ่งด็อกเตอร์ เขาจะลงก็จะทำ ไอ้คนที่มันรู้ก็เลย ลงไม่ได้ ถ้าลงก็ลงมาปุ๊บนี่กูตายเลย ตายลูกเดียว เพราะฉะนั้นต้องเตะตัดขามันไว้ ห้ามไม่ให้มันเกิด ใช้วาทกรรมเอาไว้ ทักษิณขายชาติ แล้วมันขายให้ใคร ใครเป็นคนซื้อ ขอถามหน่อย ใครเป็นคนซื้อ แล้วมันได้กี่บาท แล้วคนที่มันว่านะมันได้เปอร์เซ็นต์กับเขากี่บาท ทักษิณขายชาติ มันขายให้ใคร ไอ้คนโง่ก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะ ไอ้คนว่าก็ว่าเป็นตุเป็นตะ แต่เป็นประธานาธิบดีบ้างละ เอา ไอ้ 121 ไอ้ 112 ก็อันยกล็อก อันยกฟ้องแล้วก็ อ้าว อุทธรณ์ ฎีกาต่อ เอาให้ได้ มันอะไรกันนักกันหนา สนามบินหนองงูเห่าก็ได้เพราะทักษิณ IMF ก็ใช้หนี้ก่อนก็เพราะทักษิณ ยางกิโล 120 ขึ้นไปถึง 120 ก็เพราะทักษิณ คนกำลังลืมตาอ้าปาก กำลังผ่อนรถ กำลังออกรถ อ้าว โดนซะแล้ว ตาย ตายยังเขียด ตอนนั้นกำลังเฟื่องฟู ไอ้คนที่อิจฉาตาร้อน พรรคเมือง พรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่อิจฉาตาร้อน เดี๋ยวนี้มี สส ไหมล่ะ มี สส ไหม มีไหม เลือกตั้งคราวหน้านี่ อย่าคิดว่าจะ ถ้าได้สัก 20 คนนี่ก็ถือว่าเก่ง จะได้อยู่ทั้งภาคเดียวแล้วมั้ง ภาคอื่นไม่ต้องไปพูดถึงหรอก จะได้อยู่ภาคเดียวละ ไปนับเอาเถอะ ภาคเดียวมันเท่าไหร่ล่ะ 19 เขตเนี่ย <laughs> นั่นแหละ จะได้แค่นั้นแหละ 19 เขตนั่นแหละ ไม่ถึง 20 ด้วย มันจะอะไรกันนักกันหนา เขารวยมาก่อน เขาขายหายใจเป็นเงินเป็นทอง ขายไอ้โทรศัพท์ เอาโทรศัพท์เข้ามาขาย ได้ใช้หนี้ใช้สินเขา ไปหาดูเถอะ ไปหาดูรายการเจาะใจ ปี 2549 หรืออะไรนี่แหละ ไม่ใช่ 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 ปี 2540 ปี 2540 จำไม่ผิด เขาติดหนี้ติดสินหัวปักหัวปั๊มดิ้นรนจน โอ้ยหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียว เอาทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อจะหาเงิน พอมาได้ช่องทางคืออันเอาโทรศัพท์เข้า ทีแรกก็ติดเขาอยู่5 ล้าน ขอยืมอีก50 ล้านก็ล่ม สลาย ยืมอีก500 ล้านเอาโทรศัพท์เข้ามา รวยแบบไม่รู้เรื่องเลยรวยแบบชนิด หายใจเป็นเงินเป็นทอง นั่นแหละ รวยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเงินไปไว้ทำอะไร เขาก็เลย หาวิธีการที่จะช่วยเหลือประชาชนว่าตัวเองได้ดีมีสุขแล้วก็อยากช่วยเหลือประชาชน อยากให้ประเทศชาติอยู่ดีมีสุขอยากให้ประเทศชาติ เป็นเสือตัวที่ห้า ไม่ได้เป็นแต่ กลายเป็นหมาเลย เนี่ยลองไปไล่ดูเถอะลองไปไล่ดูดีๆเถอะท่านผู้มีปัญญา ท่านผู้มีสติปัญญาลองไปไล่ดูดีๆเถอะ ว่าทักษิณเขาขายชาติตรงไหนทักษิณเขาโกงชาติตรงไหนทักษิณไอ้ไปขาย ให้พม่ายืมก็ได้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งทุนทั้งอะไรกลับคืนมาหมดแล้ว แล้วก็ยังจะว่าเขาขายชาติอีกอยู่เหรอ โอ้ ไอ้คนหนึ่งไง เหมืองอัคราน่ะแพ้เขา แล้วเอาเงินประชาชนไปใช้ ชดใช้เขาอ่ะทำไมไม่มี สุนัขตัวไหนออกมาเห่าห้อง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 บ้างล่ะ ทำไมเงียบอ่ะ โอเค